คุณผู้ชมคะ การกินข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย คือมรดกและวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีการบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักอยู่ บางคนก็บริโภคข้าวเจ้า บางคนก็บริโภคข้าวเหนียว ซึ่งก็แล้วแต่ความคุ้นเคยและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงชีวิตค่ะ ข้าวนอกจากจะเป็นอาหารหลักสำคัญแล้ว ข้าวยังเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ อย่างประเพณีไทยเวลาประกอบพิธีกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านใหม่ กิจการใหม่ ก็นิยมโปรยข้าวตอกดอกไม้ ยิ่งคนไทยสมัยก่อน อาชีพส่วนใหญ่คือเกษตรกรรม ซึ่งก็หนีไม่พ้นการทำไร่ทำนา เขาจึงให้ความสำคัญกับพิธีกรรมที่เกี่ยวกับข้าว ตั้งแต่ก่อนปลูกก็ต้องมีการทำขวัญข้าว ระหว่างปลูกก็มีพิธีกรรมเพื่อการบำรุงรักษาให้ข้าวเจริญงอกงาม หรือช่วงเก็บเกี่ยวก็มีพิธีกรรมเพื่อการเก็บเกี่ยวและฉลองผลผลิตค่ะ ในต่างประเทศก็มีความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับข้าว ซึ่งแตกต่างกันออกไปตามท้องที่ อย่างในสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ชาวเกาะสุลาเวสีของอินโดนีเซีย เชื่อว่าในพิธีสมรส หากเจ้าบ่าวไม่สามารถรับเมล็ดข้าวที่ถูกโยนใส่ได้ วิญญาณของเขาจะออกจากร่างในอีกไม่นาน หรืออย่างในงานแต่งงานของประเทศมาเลเซีย เจ้าบ่าวและเจ้าสาวจะป้อนเมล็ดข้าวให้กันค่ะ แต่ละประเทศก็มีความศรัทธาที่แตกต่างกันไปขึ้นกับความเชื่อ เพียงแต่มันคือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของชาวบ้านในการเผชิญปัญหา และสามารถฟันฝ่ามันไปได้ ซึ่งบางครั้งต้องอาศัยพิธีกรรมและความเชื่อ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกคน สามารถยืนหยัดอยู่บนอาชีพที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนทั้งโลก และผลิตข้าวที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะคะ